รู้ไหมครับ สัตว์พวกนี้เกือบจะสูญพันธุ์เพราะเกิดจากการล่าและขยายพื้นที่ของคน 1. เสือโคร่งไซบีเรีย ถูกล่าเพราะหนังและอวัยวะภายในสำหรับใช้ในทางการแพทย์แผนจีน รวมถึงการทำลายป่าถิ่นที่อยู่อาศัย แม้ว่าจะมีความพยายามในการอนุรักษ์และปกป้องเสือโคร่งไซบีเรียแล้วก็ตาม แต่ก็ยังถูกล่าอยู่ดี 2. สิงโตแอฟริกัน ประชากรลดลงจากการล่าสัตว์เพื่อกีฬา และขยายตัวของพื้นที่เกษตรและเมือง ส่งผลให้พื้นที่ทุ่งหญ้าสะวันนาซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยหลักของสิงโต ลดลงถึง 75% ในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา 3. ฉลามหัวค้อน ถูกล่าอย่างหนักเพื่อเอาครีบไปทำหูฉลาม และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ทำให้การจับฉลามเพื่อการค้าเพิ่มขึ้น จึงทำให้ประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว 4. GrayWolf หมาป่าสีเทา สาเหตุหลักมาจากการล่าโดยมนุษย์ เนื่องจากความขัดแย้งกับปศุสัตว์และความกลัวที่มีต่อหมาป่า การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยจากการขยายตัวของพื้นที่เกษตรและเมือง ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จำนวนหมาป่าลดลง 5. นกเค้าแมวสเปกเทิลถูกคุกคามจากการทำลายป่าฝน และการล่าจับเพื่อขายเป็นสัตว์เลี้ยง การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อการเกษตรและการพัฒนาเมือง ในบางวัฒนธรรม นกเค้าแมวถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย หรือความหายนะทำให้ถูกล่าและทำลายรัง ซึ่งสัตว์บางชนิดถ้าสูญพันธุ์ไป อาจจะส่งผลต่อระบบนิเวศในหลาย ๆ ด้านได้เช่นกันฮะ